มีหมาตัวหนึ่งนะ เกิดมาก็พิการเลย คือขาหน้าสอง ข้างเนี่ย มันสั้น และแถมงอด้วยนะ เรียกว่าใช้การอะไรไม่ได้เลย เพราะถ้าขาสั้นแต่ว่าไม่งอนี่มันก็พอจะเดินได้ แต่นี่ มันหักงอ ใช้การอะไรไม่ได้เลย เจ้าของเห็นก็ เสียใจนะ ปกติเวลา หมา มีปัญหาขาหน้าสองข้างเนี่ยหรือขาหลังสองข้างเนี่ย ใช้ไม่ได้เช่น ถูกรถชน วิธีแก้คือว่า ใช้วีลแชร์นะ ใช้วีลแชร์ ล้อนะ รถที่มีล้อเนี่ย แต่ว่าหมอ ที่ รักษาหมาตัวนี้แกบอก ไม่แนะนำให้ ใช้วีลแชร์ แล้วทำไงนะ หมอแนะนำว่า ให้ฝึกหมาตัวนี้ ให้รู้จักเดิน ด้วยขาหลังสองข้าง ว่าหมาสี่ขานี่จะให้เดิน เหมือนคนเนี่ยนะ มันเป็นไปได้หรือ แต่หมอก็ยืนยันว่ามันทำได้นะ เจ้าของนี่ก็เชื่อนะ ตั้งแต่เล็กเลย เขาก็สอนให้หมาตัวนี้เนี่ย รู้จักเดินด้วยขาหลังสองข้าง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ มันต้องใช้อะไรต้องหลายอย่างเช่น การทุ่มเท ต้องมีเวลาที่จะฝึกหมาตัวนี้ ซึ่งมันก็สวนทางกับสัญชาตญาณของหมานะหมาก็ต้องเดินสี่ขาดิ จะให้เดินสองขาได้ยังไง แต่เจ้าของเขามีความหวังนะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นนะว่า หมาตัวนี้ชื่อนุปปี้เนี่ย จะทำได้ ก็ทุ่มเทมากเลยนะ ตั้งแต่หมายังตัวน้อยๆก็ไม่รู้นะว่าเขาสอนยังไงหรือฝึกยังไงนะ แต่สุดท้ายเนี่ยนุปปี้เนี่ยก็สามารถจะเดินได้ด้วยขาหลังสองข้าง แล้วคล่องแคล่วเลยนะ เวลาขึ้นบันไดเนี่ยนะไม่ยากเลยขึ้นเหมือนคนเลย นะเหยียบขั้นบันไดด้วยขาทีละข้างทีละข้าง เดินไปไหนเนี่ยก็ ใช้ขาสองข้างนี่แหละย่างไป แล้วนูปี้ก็เดินได้คล่องแคล่วมาก มีหนำซ้ำก็กระโดดได้สูงเนี่ยนะเพราะว่าขาสองข้างนี้แข็งแรง เพราะว่าใช้งาน เต็มที่นะตั้งแต่เล็กนะ ก็น่าทึ่งนะ หมาที่เดิน นะด้วยขาหลังสองข้างเนี่ย แล้วก็เดินได้นานด้วย นะ เจ้าของนี่ก็พาไปเดินเล่นเป็นประจำทุกวันทุกเช้า แล้วนูปี้ก็กลายเป็นหมาที่มีความ สดชื่นแจ่มใสอารมณ์ดี ไม่ต่างจากหมาทั่วๆไป มีอิสระที่จะเดินไปไหนมาไหนได้แม้ว่า จะพิการ แต่เจ้าของนี่คิดว่าเขาคงไม่ได้มองว่านูปี้เป็นหมาพิการนะเขาเพียงแต่มองว่า นูปี้เนี่ยเป็นหมาที่ขาไม่ปกติเท่านั้นแหละ นอกจากการฝึกฝนอย่างทุ่มเท และการ มีความเชื่อมั่นว่านูปี้เนี่ยจะเดินด้วยขาสองข้างได้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะ คือความรักของเจ้าของเนี่ย เจ้าของจะทำนี้ได้มันต้องรักมากเลย และความรักที่ว่านี้ก็รวมถึงการที่ไม่รังเกียจ ไม่รังเกียจที่หมาของตัวเองเนี่ย ดูอัปลักษณ์ในสายตาคนทั่วไปนะโอ้หมา ขาสองข้างนี่มัน ใช้ไม่ได้นี่มันก็เป็นหมาที่เรียกว่าอัปลักษณ์เลยล่ะ หรืออย่างต่ำๆก็มองเป็นหมาพิการ เวลามองว่าเป็นหมาพิการก็จะเกิดความสมเพชเวทนา แต่ว่าเจ้าของนี่ คงไม่มีความรู้สึกแบบนี้ ไม่รู้สึกรังเกียจหมาของตัวเลย พาไปไหน ไม่รู้สึกอาย เพราะอะไรเพราะมีความรักนะ พอมีความรักแล้วเนี่ยยอมรับทุกอย่าง ของ หมาตัวนี้ พาไปไหนก็ไม่อายนะ ใครจะมองว่าหมาตัวนี้มันพิการยังไงแต่ฉันไม่ได้มองมันเป็นหมาพิการ ฉันรักของฉันแล้วฉันก็ดูแล และฉันก็เชื่อมั่นนะหมาของฉันนี่นะ เขาจะ ฝึกได้จนสามารถเดินด้วยขาทั้งสองข้าง ไอ้ความรักนี่มันทำให้นูปี้เนี่ย แม้จะมีกายบกพร่องนะแต่ว่าใจนี่ไม่พร่องนะใจนี่เต็มนะ พอใจเต็มอิ่มด้วยความรักแล้วเนี่ยมันก็มีกำลัง แม้จะต้องกระเสือกกระสน ในการ ใช้ขาสองข้าง ซึ่งมันไม่ ธรรมชาติไม่ได้สร้างมาแบบนั้นแต่ว่า ก็ดิ้นรน อดทน นะ เพราะ เจ้าของให้กำลังใจ จน กลายเป็นหมาที่มีสุขภาพจิตดีนะ ไปไหนมาไหนก็ด้วยขาสองข้าง ให้สายตาของคนเลี้ยงนี่สำคัญนะ หรือสายตาของพ่อแม่ ถ้ามองว่า ลูกของตัวหรือหมาของตัวเนี่ยมันไม่ใช่พิการไม่อัปลักษณ์ แต่เพียงแต่ไม่เหมือนหมาทั่วไป มันก็ช่วยทำให้ หมาเองก็ดีหรือแม้แต่คนเองก็ดีเนี่ยนะ เขารู้สึก ไม่รู้สึกด้อยกับตัวเอง มันมีเด็กคนหนึ่งนะเกิดมาเนี่ยพิการนะ ไม่มีแขนไม่มีขาเลยนะ แต่เด็กคนนี้พอโตขึ้นมาแล้วเนี่ย เด็กกลายเป็นเด็กที่มีความสุข พอโตกลายเป็นผู้ใหญ่นะ ก็ยังมีความสุขนะ จะเขียนหนังสือเรื่องนึงชื่อว่าไม่ครบห้านะไม่ครบห้าคือว่า ถ้าครบห้าคือมีหัวมีแขนสองข้างมีขาสองข้าง แต่โอโตทาเกะนี่มีแต่หัวนะ แขนไม่มีขาไม่มีที่จริงก็มีปุ่มยื่นออกมา ตรง ต้นขาไอ้ต้นแขนนะ และไม่น่าเชื่อนะ เขาสามารถที่จะช่วยตัวเองได้ ตักข้าว เองกินอาหารเองใส่เสื้อผ้าเองได้ แถมเล่นบาสเกตบอลก็ได้ด้วย อันนี้เนี่ยต้องยกให้เป็นความสามารถของพ่อแม่นะ เมื่อลูกเกิดมาแล้วนี่ไม่รู้สึกอับอายไม่รู้สึก หมดหวังกับลูกเชื่อว่าลูกเนี่ย นะ ฝึกได้ นะแทนที่จะให้ลูกเนี่ยต้อง พึ่งพาคนอื่น ก็สอนให้ลูกพึ่งพาตัวเอง แม้จะยากนะ จริงๆอยู่นะโอโตตะเกะเนี่ย ต้องเวลาไปไหนก็ใช้รถ นะ รถไฟฟ้า แต่นั่นสำหรับการเดินเหินการเดินทางแต่ว่าในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันนี้เขาช่วยตัวเองได้หมดเลย แล้วเขาเป็นคนที่มีความสุขคนหนึ่งนะ เขาบอกเนี่ยผมเกิดมาพิการ แต่มีความสุขและสนุกทุกวันนะ เขาบอกตอน เด็กๆเนี่ยไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองพิการเลย เพราะพ่อแม่เลี้ยงเหมือนคนปกติให้ช่วยตัวเองทุกอย่าง แต่ทำนี้ได้นี่พ่อแม่ต้องมีความรักนะ อย่างน้อยก็ไม่รังเกียจลูกว่าลูกนี้เป็นคนที่ทำให้พ่อแม่อับอาย พร้อมจะพาลูกไปไหนก็ได้นะ แต่ถ้าไม่พอต้องมีความรักด้วย มองเห็นว่าลูกเนี่ยนะ เป็นคนมีความสามารถและพอพ่อแม่มองแบบนั้น ลูกก็จะซึมซับรับเอาความรู้สึกแบบนั้นเข้าไปไม่รู้สึกด้อย นะ รู้สึกว่าตัวเองเต็มนะ มารู้ว่าตัวเองพิการก็ตอนเข้าโรงเรียนมัธยมเนี่ยเพราะว่าใครๆก็ มองว่าบอกว่าเนี่ยเธอพิการ แต่ถึงตอนนั้นนี่เขาไม่มีปัญหากับร่างกายตัวเองแล้ว เพราะเขามีความสุขนะ อันนี้คล้ายๆกับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะเด็กไต้หวันนะหวังเหมยเหลียน เกิดมาก็ มีปัญหาพิการทางสมอง พูดไม่ได้เดินไม่ได้นะแต่ว่าเป็นเด็กที่มีความสุข จนกระทั่งเรียนจบปริญญาเอก เธอบอกว่าเนี่ยฉันเนี่ย ไม่มองสิ่งที่มี เห็นแต่สิ่งที่มีนะ สิ่งที่ไม่มีฉันไม่มองไม่สนใจฉันสนใจในสิ่งที่ฉันมี ไอ้การมองแบบนี้มันทำให้เธอเนี่ยไม่มีความรู้สึกด้อย คนเราเนี่ย มักจะมองเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองไม่มี เพื่อนเขามีแต่เราไม่มี แต่ไม่ได้มองว่าหลายอย่างเรามีแต่เพื่อนไม่มีหรือหลายอย่างเรามีมากกว่าเพื่อนด้วยไม่ค่อยมองแบบนี้ แต่หวังเหมยเหลียนนี่เขามองแบบนี้ ไอ้ที่ไม่มีฉันไม่มอง หรือฉันไม่เห็นฉันเห็นแต่สิ่งที่ฉันมี แล้วเกิดความภาคภูมิใจนะ สามารถใช้ชีวิตได้ อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จ ทั้งการเรียนและการทำอาชีพการงาน อันนี้เรียกว่า พร่องแต่กายเนี่ยแต่ว่าใจนี่เต็มนะ เพราะว่าได้รับความรักจากพ่อแม่ตั้งแต่เล็กได้รับความเชื่อมั่น และที่สำคัญคือว่ารู้จักมองด้วยนะว่า ฉัน มีสิ่งดีๆมากมาย ไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอายหรือรู้สึกด้อยเลย อันนี้แหละที่ทำให้คนเราเนี่ยสามารถจะ อยู่กับความ ไม่สมบูรณ์ได้ นะ เราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตา วดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ